สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการสอบครูผู้ช่วย สังกัดอาชีวศึกษานะครับ รอบทั่วไป ที่ใช้เกณฑ์ใหม่นะครับ เกณฑ์ตามหนังสือว14นะครับ เกือบไปหลงกับ หนังสืออื่นนะครับ การสอบในรอบนี้นะครับ เป็นรอบทั่วไปหรือรอบเปิดนะครับ หรือบางคนจะเรียกรอบปกติก็ได้นะครับ เป็นการสอบแข่งขันนะครับ เขาจะเรียกว่าการสอบแข่งขัน แต่ถ้าเป็นการสอบกรณีพิเศษหรือรอบคนในนะครับ หรือรอบเหตุพิเศษนะครับ อันนั้นจะเรียกว่าการสอบคัดเลือกนะครับ แต่ถ้าการสอบรอบทั่วไปเนี่ยจะเรียกว่าการสอบแข่งขัน เปิดโอกาสให้กับคนที่มีคุณวุฒิ ตรงกับสาขาวิชา นะครับ แล้วก็บางเอกโดยเฉพาะสามัญเนี่ยต้องมีใบประกอบวิชาชีพถึงจะสามารถสมัครสอบได้นะครับ ส่วนกลุ่มวิชาขาดแคลนทั้ง 66 กลุ่มเนี่ยก็ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพ ไม่ต้อง เป็นครู คือเป็นใครก็ได้ที่อยากจะมาเป็นครูอาชีวะในรอบนี้ครับ ขอให้มีคุณวุฒิ ระดับปริญญาตรีนะครับ ตรงกับสาขาวิชาที่เปิด รับสมัครสอบ นะครับ แค่นั้นท่านก็มาสมัครสอบได้เลยนะครับ หลายท่าน มีเป้าหมายนะครับ สูงสุดเลยตามที่ผมแนะนำก็คือว่า มันต้องสอบติดในรอบนี้ให้ได้เลยนะครับ ก็คืออยากจะไปบรรจุในรอบแรก นะครับ อย่างเช่นเอกนั้นรับทั้งหมด 30 อัตรานะครับ นั่นหมายความว่าท่านก็อยากจะไปอยู่ในการเรียกบรรจุรอบแรกเนี่ย30 อัตราเลย นะครับ แต่รอบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านสอบไม่ติดอยู่ใน 30 อัตราแรกนะครับ แต่ถ้าท่านผ่านภาคกภาคขอไปสู่ภาคคอควายได้เนี่ยนะครับ แล้วมีผลการประเมินที่มันผ่าน60%ทั้ง 3 ภาคทั้งหมดเลยเนี่ย สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือการขึ้นบัญชีไว้เป็นระยะเวลา 2 ปีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ช่วยทำให้หลายท่านมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับ คือมันพอจะคุ้มค่ากับการอ่านหนังสือไปนะครับ รับ 30 อัตราในรอบแรก แต่ว่ามีคนสอบ ผ่านภาคกภาคข แล้วก็ภาคคเนี่ย ไปทั้งหมด 100 คน แบบเนี้ยนะครับ ฉะนั้นรอบแรก 30 อัตราเนี่ยเรียกไปแล้วก็จะเหลืออีก 70 ท่านก็ขึ้นบัญชีไว้ใน 70 คนนั่นแหละครับ เรียงลำดับตามคะแนนมากน้อย นะ แล้วก็ รอเรียกบรรจุภายในระยะเวลา 2 ปี ซึ่งมันก็ทำให้ท่านมีความหวัง มากพอสมควรนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ บรรจุในรอบแรก แต่ก็มีโอกาสที่จะถูกเรียกในรอบต่อๆไป ตามลำดับที่ขึ้นบัญชีไว้ 2 ปี นะครับ เอาเป็นว่า มันเป็นเรื่องที่ท่านแบบพอจะมีกำลังใจอยู่นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ผมมีความกังวลอย่างหนึ่งว่า กลัวท่านจะสอบไม่ผ่านภาคกนะครับ ภาคกกับภาคขเนี่ยจะมีทั้งหมด200คะแนน ภาคละ200คะแนนนะครับ ภาคกกับภาคขรวมกันแล้วมี400คะแนน นะครับ ภาคก200คะแนน ภาคข200คะแนน จะผ่านไปสู่รอบ ภาคคอควายได้นะครับ ก็คือไปสอบสัมภาษณ์หรือไปสาธิตได้เนี่ย ท่านต้องได้คะแนนในภาคกน่ะ ไม่น้อยกว่า60%ภาคขก็ไม่น้อยกว่า60%นั่นหมายความว่า ถ้าคะแนนภาคก200คะแนน ท่านต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย120คะแนน ภาคขก็เช่นเดียวกัน120คะแนน นี่คือปัญหาและอุปสรรคของท่านว่า ท่านจะสอบผ่านภาคกกับภาคข ซึ่งทำคะแนนได้เกิน120คะแนนหรือเปล่า นะครับ ภาคขผมไม่ห่วงหรอกครับ ภาคขมันเป็นเรื่องของวิชาเอกวิชาการศึกษาแล้วก็ กฎหมายบางส่วนนะครับ แต่ภาคกเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อสอบของการเป็นข้าราชการที่ดี อันเนี้ย ทุกท่านอ่านหนังสือได้แน่นอนนะครับ มีเนื้อหาอ่านทำความเข้าใจได้แน่นอนนะครับ ก็จะเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ พรบละเมิดอะไรพวกนี้นะครับ มันมีเนื้อหาให้อ่านอยู่แล้วนะครับ แล้วทำความเข้าใจก็ไม่ยากด้วย แต่ ถ้าเป็น หัวข้อที่มันเกี่ยวข้องกับข้อสอบความรอบรู้ทั่วไป ที่มันเป็นคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ตรงนี้แหละครับที่ผมห่วงนะครับ เพราะเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยมันตั้ง 50 คะแนนที่ท่านต้อง ไปทำข้อสอบนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ พวกภาษาไทยกับ คณิตศาสตร์ นะครับ แล้วก็หลักการเหตุและผลไปอีกนะครับ ถ้าตรงนี้ท่านติวไปไม่ดีเนี่ย โอกาสที่จะไม่ผ่านภาคกมีสูงมากนะครับ ภาษาอังกฤษ 50 คะแนนเนี่ย ถ้าทำได้อย่างต่ำ 30 คะแนนก็มีโอกาสรอดนะครับ แล้วก็ไปวัดดวงกับภาษาไทยอีก 20 คะแนนขึ้นไป คณิตศาสตร์อีก 20 คะแนนขึ้นไปพวกนี้นะครับ ก็พอมีลุ้นอยู่นะครับ นะ ฉะนั้นก็ไปวางแผนดีๆนะครับ ไปทำแบบประเมินที่ผมบอกว่าตอนเนี้ยท่านคิดว่าท่านจะทำคะแนนในส่วนของพวกข้อสอบกพ.น่ะได้กี่คะแนนแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้มีเวลาอีก 2 เดือน ก่อนจะถึงวันสอบในวันที่ 30 มกราคม พศ 2565 มีเวลา 2 เดือนนะครับ ที่ไปเติมเต็มเรื่องนี้ ฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าท่านอ่อนในเรื่องภาษาไทยคณิตศาสตร์อังกฤษเนี่ยก็ต้องไปเติมเต็มให้มันมากที่สุดนะครับ แต่ถ้ามั่นใจแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ นะฉะนั้น ผมเป็นห่วงภาคกนะครับ เพราะจากสนามสอบสพทเนี่ยเท่าที่ผ่านมาคือคนจะตกภาคกตรงนี้เยอะมากครับภาคขอไม่ห่วงครับทำได้คน แต่ละคนเนี่ย150คะแนนขึ้นไปนะครับ แต่ภาคกเนี่ยบางคนน้ำตาตกครับทำได้119คะแนนเหลืออีกคะแนนเดียวเท่านั้น จะผ่านภาคกไป นะครับหรือบางคนก็115คะแนน110คะแนน105 100อะไรแบบนี้นะครับ นั้นภาคกมันเป็นจุดที่อันตรายที่สุดในการสอบ รอบทั่วไป ในครั้งนี้ นะครับ แต่ถ้า ผู้จัดสอบเขาออกข้อสอบง่าย แล้วท่านสอบผ่าน ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าท่านประเมินตนเองแล้วว่าเฮ้ยท่านเป็นคนที่อ่อนที่สุดนะแต่ยังสอบผ่านภาคกได้ แล้วไอ้คนที่เก่งที่สุด ที่เขาสอบผ่านภาคกเช่นเดียวกับท่านเขาจะทำคะแนนได้กี่คะแนนนะครับลองจินตนาการดูนะ <laughs> นะครับฉะนั้นก็ไปประเมินตนเองว่ามันพอจะถึง120คะแนนหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ถึงก็ทำให้มันถึงนะครับสร้างความมั่นใจให้มันถึง แต่ถ้าถึงแล้วจะทำยังไงให้มันได้คะแนนเยอะกว่าคนอื่นอีกอันนี้ก็เป็นโจทย์ของคนที่ คิดว่าตัวเองจะทำคะแนนให้มันเยอะขึ้นไปอีกนะครับฉะนั้นไปวางแผนกัน ดีๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถที่จะกอบโกยคะแนนได้ แต่มันอยู่ที่วินัยของการอ่านหนังสือของท่านด้วยนะครับ ซื้อหนังสือมาอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง ก็ไปฟังใน YouTube นะครับฟังใน YouTube แล้ว ไม่รู้เรื่องหรือมันกักๆเอาไว้นะครับก็ไปติวเตอร์เลยครับติวเตอร์คนไหนดังๆที่ท่านแบบไว้ใจก็เข้าคอร์สติวเลยนะ ตรงนี้ เป็นเรื่องของท่านแล้วนะครับภาคกพวกข้อสอบกพนะครับ แล้ว ถ้าท่านสอบผ่านภาคกภาคกับภาคขอไปได้นะครับ ไปสู่ภาคคอควายเนี่ย มันจะไปเจอในส่วนของการ สอบสาธิต ในการสอบสัมภาษณ์แล้วก็ทำแฟ้มนะครับทำแฟ้มนะครับ อันนี้ ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะครับ ทุกท่านทำได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เน้นว่าจะทำยังไงให้วันที่30มกราคม2565เนี่ย ท่านทำข้อสอบภาคกกับภาคขอให้มันได้เยอะๆนะครับ ถ้ามีโอกาสหลุดไปจนถึงภาคคอควายได้ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครสอบตกภาคคอควายแน่นอน นะครับ มันจะมีแต่ว่า ถ้าหลุดไปน้อยก็ขึ้นบัญชีไว้น้อยหรือถ้าหลุดไปจำนวนพอดีเลยเนี่ยบางเอกรับ20อัตราแล้วหลุดไป20พอดีนะครับก็มีโอกาสบรรจุ 100% เลยนะครับแต่ถ้าบางเอก รับ8แต่หลุดไป120อันนี้ก็ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกันในส่วนของภาคคอควายนะครับ แต่ คะแนนทุกอย่างมันรวมทั้งภาคกแล้วก็ภาคขอแล้วก็ภาคคอ ก็ ต้องทุ่มเทกับภาคกกับภาคขอก่อนแล้วกันนะครับนะ ฉะนั้นถ้าหลุดไปภาคคอควายเนี่ยมีโอกาสขึ้นบัญชี 100% แน่นอนนะครับ ฉะนั้นท่านต้องทำให้ได้นะครับถึงแม้จะไม่ได้บรรจุรอบแรก แต่ก็จะได้ขึ้นบัญชีไว้2 ปี นะครับ พอขึ้นบัญชีไว้เนี่ย มันก็ทำให้ท่านมีโอกาสที่จะเป็นครูผู้ช่วยได้เช่นกัน นะครับขึ้นอยู่กับว่า เขาจะเรียกเยอะขนาดไหนจะเรียกหมดบัญชีหรือเปล่าหรือจะเรียกแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่อย่างน้อยผมเชื่อว่ามันพอจะสร้างกำลังใจให้ท่านอ่านหนังสือได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับฉะนั้น ในส่วนของการวางแผนอ่านหนังสือสำคัญนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับรอบทั่วไปนะครับหรือรอบเปิดนะแต่ที่มันหนักนิดหนึ่งก็คือคู่แข่งมันจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นเอกสามัญ10กลุ่มวิชาเนี่ยนะครับ อันนั้นมันจะมีตัวสแกนอยู่นะครับก็คือตัวใบประกอบวิชาชีพ ครูนะครับถึงจะสมัครได้ แต่ คนที่มีใบประกอบวิชาชีพครูพวกเอกพวกนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะครูฝั่งสพทเนี่ย สมมุติว่าถ้าเขา ไม่ติดสอบไม่ชนสอบกับอาชีวะเนี่ยแล้วเขามาสอบด้วย เขาลงสมัครสอบด้วยคิดดูนะครับว่าคู่แข่งจะเยอะขนาดไหน ส่วนเอกขาดแคลน66กลุ่มวิชาเนี่ยอันนี้ น่าจะมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะ ไม่เอาใบประกอบวิชาชีพ มีคุณวุฒิระดับปริญญาตรีตรงกับกลุ่มวิชาที่เปิดรับสมัครหรือมีความใกล้เคียง ผมคาดการณ์ว่าคู่แข่งน่าจะเยอะกว่ารอบกรณีพิเศษหลายเท่าตัวนะครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะจัดสอบในแต่ละจังหวัดฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องเดินทางแล้วนะครับเพราะปกติอาชีวะจะไปสอบที่เมืองทองธานีหรือไม่ก็ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต อันนั้นก็ต้องเดินทางจากจังหวัดตัวเองเข้าไปในตัวจังหวัดนนทบุรีแล้วก็จังหวัดปทุมธานีแบบนี้นะครับ แต่รอบนี้อยู่ในจังหวัดของตนเองที่เลือกที่จะไปสอบ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า ไอ้จังหวัดที่เราเลือกสอบแล้วเราจะได้บรรจุที่นั่นนะครับไม่ใช่นะ เป็นแค่สนามสอบส่วนการเลือกสอบนั้นจะเป็นในส่วนของการเรียก ขออภัยนะครับส่วนการเลือกสถานที่ที่จะไปลงนั้น มันจะเป็นกระบวนการของการไปเลือกอีกต่างหากนะครับ ถ้ารุ่นรอบกรณีพิเศษที่ผ่านมาเนี่ย ปกติเนี่ย เขาจะไปเลือกที่ปทุมธานีนะครับแต่ว่ามันโควิดเข้ามาเนี่ยเขาก็เลยเลือกในแต่ละจังหวัดโดยผ่านห้อง Smart Classroom นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของคนที่ไปเลือกสถานที่ลงในรอบกรณีพิเศษที่ผ่านมานะครับ แต่รอบทั่วไปก็อาจจะใช้โมเดลนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองติดตาม ในส่วนของประกาศนี้ต่อๆไปนะครับ ฉะนั้นผมขอให้ท่านตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ ประเมินตนเองตามแบบฟอร์มที่เราอัปโหลดไว้ให้แล้วนะครับ ตรงมันอ่อนตรงไหนก็ไปเติมตรงนั้นนะครับ ส่วนหนังสือของเรานะครับ เป็นหนังสือที่ไม่ได้ย่อนะครับ เป็นฉบับเต็ม ถ้าใครยังมีเวลาอ่านอยู่ก็อ่านแล้วก็ไปสรุปเอาเอง เป็นในแบบที่ท่านเข้าใจดีกว่านะครับ ผมไม่แนะนำให้ท่านไปอ่านหนังสือย่อของคนอื่น เพราะ มันอาจจะได้แค่ในส่วนของหัวข้อแต่รายละเอียดไม่ได้นะครับ ท่านจะไปเสียหายในการที่จะไป หาที่มาที่ไปของมันนะครับ แต่ถ้าท่านคิดว่า อ่านเนื้อหามันเยอะมันเสียเวลา ไปอ่านย่อดีกว่า อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของการวางแผนอ่านหนังสือนะครับ แต่เท่าที่ผมผ่านมาเนี่ย มันจะตอบคำถามหลาย ๆ ข้อได้ดี มันต้องเกิดจากความจำนะครับ ฉะนั้น หลาย ๆ ท่านเนี่ยลองฝึกทำโจทย์แต่ละข้อดูแล้วลองมาเขียนคำตอบโดยที่ไม่ต้องดูหนังสือเลยนะครับ อย่างเช่นว่าไอ้ข้อนี้มันจะตอบอะไรแล้วลองหาเหตุผลอธิบายดู ถ้าท่านหาเหตุผลอธิบายได้แล้วเขียนได้แบบละเอียดชัดเจนรู้ที่มาที่ไปชัดเจนนี่แหละครับ ผมอยากให้ท่านได้ ความรู้จากหนังสือที่ท่านอ่านแล้วเอามา เป็นตัว ใช้ในการตัดตัวหลอกแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยมีเหตุผลแบบนี้นะครับ ไม่ใช่การ รู้แค่หัวข้อจากที่เขาย่อมาแล้วก็เอามาตอบ บางทีก็มั่นใจบางทีก็ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ วิธีการของแต่ละท่านไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมกับตนเอง นะครับ เหมือนกับการอ่านหนังสือ ถ้าอ่านตอนเช้าดี ก็อ่านตอนเช้า ถ้าอ่านตอนเย็นดี ก็อ่านตอนเย็น ถ้าอ่านตอนกลางวันดี ก็อ่านตอนกลางวัน แต่อย่าเอาเวลาของการทำงาน อย่างเช่นถ้าท่านที่เป็นครูอยู่เนี่ย อย่างเช่น 7 โมงเช้านะครับ จนถึง 17 นาฬิกา อันนี้ เรามีหน้าที่ต้องปฏิบัติการสอนอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าเอาเวลามา อ่านหนังสือตรงนี้ ให้ท่านไปปฏิบัติหน้าที่ให้มันเต็มที่ นะครับ พอปฏิบัติหน้าที่เต็มที่เสร็จ ตอนเย็นๆ ตอนดึกๆ ตอนเช้าๆ ก็จะเป็นเวลาของท่านในการอ่านหนังสือนะครับ อย่าให้คนอื่นต้องมาเห็นเราอ่านหนังสืออย่างเดียวโดยที่ไม่ทำงาน ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ มันจะเป็นภาพที่ไม่ดีไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่ และมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่า เรากำลังละทิ้งหน้าที่หลักเพื่อทำในสิ่งที่ เป็นอนาคตของเรา แต่ว่ามันเป็นเวลาของการปฏิบัติงาน อันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่ามันไม่มีงานอะไรให้ทำเลยแบบเนี้ยนะครับ ช่วงปิดเทอมแบบเนี้ยนะครับ ไม่มีงานให้ทำแล้วท่านจะใช้เวลาอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดพูดแฉลบอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สู้ๆครับ สวัสดีครับ